วัดีคะ่ะหนูชื่อเด็กหญิงครนชลกีที่เรืองชื่อเล่นชื่อชอบชมพูอายุ9ก้าขวบวันนี้จะมาอบ v e r แจนเพลงปราปลาจนพิชของปราจนน้าคะ่ะ